เมื่อลูกอยากลองเฮ็ด พ่อแม่มองว่าเป็นการกีดขวาง เฮ็ดเองง่ายกว่า เฮ็ดเองแล้วเร็วกว่า นั่นก็คือท่านกำลังปิดทางการเรียนรู้ของลูกท่านเอง มังกรจะไปไหน
จะไปตักน้ำให้วัวครับ
เอาอยากไปตักน้ำให้วัวครับ ไป เดินไป ไปแล้วได้ถังหนึ่งใบ ไปแล้ว หันหน้ามาด้วย อ๋อ จะไปไหนบอกหน่อยนะ
ไปตักน้ำให้วัว
ไปตักน้ำให้งัว อ่าสวัสดีพี่น้องผู้เลี้ยงงัวครับ ตักน้ำให้งัวครับ ใส่หน่อยอยากไปน้ำครับ อ่า อยากให้พ่อเอาลง YouTube อ่าเลี้ยงงัว อ่าเด็กลูกครับลูกลูกพ่อลูกอยากเฮ็ด อยากให้พ่อแม่นี่อย่าคิดว่าลูก อ่า เป็นตัวขัดขวางนะครับเด้อเฮ็ดงานบ่คล่องนะครับ เมื่อเขาอยากก็ให้เขาไปเฮ็ดครับไป เอาน้ำอยู่บ้าน บ่กบ หรือจะเอาบ้านใหญ่น้อย
ไม่มีน้อย
บ้านใหญ่น้อยต้องต้องย้ายวัวมานะ เอาหนูไปเปิดรอเดี๋ยวพ่อไปเอาย้ายวัวมา เอาถังนี้ไปด้วยไปเปิดน้ำรอนะ ไปครับ ให้เขาไปเปิดน้ำรอครับเดี๋ยวย้ายงัวไปหา ว่า งัวอยู่ไกลครับหิวมาก ก็สิย้ายไปหันครับว่าคึมๆคือส่งฝนสิตกครับมื้อนี้ อ่าเป็นจังไดครับพี่น้องงัวจอยของผมครับตัวนี้ได้มาสองเจ็ดครับ ได้มาสองหมื่นเจ็ดตอนผอมๆลุกขึ้นลุก ลุกขึ้นเออค่อยๆ อ้าวตอนนี้มันเป็นราคาเท่าไหร่บ้างครับนี่ เราตีให้เบิ้ง อ่า อ่าตอนนี้ได้เวลาไอ้สองเดือนครับสองเดือนกว่ามั้งสองเดือนกว่าจะเข้าสามเดือน ตอนนี้ ได้มา สี่สิบ เอาลูกบนดก ตอนนี้ก็พ่อปีแล้วครับนี่เพราะว่าได้ลูกตัวนึงแล้ว ตอนได้มาได้มาสี่สิบ ผอมๆลูกชาย อ่ะ ติดตามเล็กหน่อย อยากเอาน้ำให้งัวครับ สี่สิบตอนผอมครับ ตอนนี้เป็นมูลค่าเท่าไหร่ครับนี่อย่างงัวจอยกำไรมันดีครับ ระวังขา เห็นแต่นอนฟักไข่อยู่นี่ตั้งแต่อาทิตย์ก่อน ออกมาตักน้ำให้งัว ว่าสิมาเยี่ยมมายามเพิ่นแหน่จักหน่อย เพิ่นผันไปก่อนจ้อย เพิ่นเอาอิหยังไว้ให้เบิ่งบุนี่ หรือเพิ่นสิให้โชคให้ลาภอยู่บ่ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง สวัสดีครับ